สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเจอช่องเปรี้ยว Channel แล้วเนาะค่ะ มื้อนี้เปรี้ยวจะมาพูดถึง บ้านนะคะ หลังจากที่เราเก็บเงินมา2 ปีค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวพอเปรี้ยวกับพากันซื้อบ้านนะคะ เพราะย้ายเขามาอยู่ได้ครบ4 ปีค่ะ บ้านก็เริ่ม มีรอยแตกร้าวบน เพดานฝ้านะคะ ในห้องนะคะ เนื่องจากว่า อายุบ้าน 84 ปี แล้วก็เราจุดไฟในบ้านหลาย จุดเตาผิงไฟนะคะ เพื่อที่จะ ให้ความร้อนอยู่ในบ้านนะคะ โดยที่เราบ่อยากใช้ ไฟฟ้าจั่งซี้นะคะ เราก็เลยใช้การจุดฟืนเผาฟืนเอาจั่งซี้นะคะ นั่นล่ะค่ะ บัดนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องซ่อมแซมเนาะค่ะเนาะ บ้านอยู่มา4 ปีแล้วเนาะค่ะ ฝาเพดานห้องไหมคะพี่น้อง มันก็แตกระแหงลงมาเลยเด้ค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าบ่แตกระแหงจนเป็นรูจงโปงเปียวก็คือสิบ่เปลี่ยนดอกค่ะพี่น้องค่ะ เปียวก็เก็บกำเงินมาแล้วก็ส่วนหนึ่งเงินก็มาจากยืมธนาคาร แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเงินของเรานำนะคะ หมู่เราก็เลยเฮ็ดในช่วง เดือนมีนาคมนะคะ ช่วงประมาณวันที่ 20 21 22 นะคะ อาทิตย์นั้นเราก็เฮ็ด ซ่อมแซมบ้านนะคะ เราก็ซ่อมแซมอันดับแรกเลยนะคะ เราซ่อมแซมฝาเพดาน บนบ้านนะคะ บ้านสมัยก่อนพี่น้องที่เขาก่อสร้างขึ้นมา ถามว่ามั่นคงบ่มั่นคงค่ะพี่น้อง แต่อิหยังก็ตามถ้าถูกใช้งานมา เกือบ 90 ปีเนาะพี่น้อง มันก็มีสึกมีหรอบ้างนะคะ เราก็ต้องซ่อมแซม เพื่อที่จะให้ความเป็นอยู่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องก็มาติดตามเบิ่งเด้อค่ะว่า เปรี้ยวซ่อมแซมแล้วจะเป็นจั่งใดขั้นตอนการซ่อมแซมบ้านนะคะ ติดตามชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เบียวก็เอามาให้เบิ่งเนาะค่ะ เพดานฝ้าแตกนะคะเนี่ยค่ะ แตกขนาดนี้เลยค่ะ เปิดอาซาเลยค่ะ เปียวถึงต้องจำเป็นให้ช่างมาดูนะคะ แล้วก็มาซ่อมแซมและแก้ไขนั่นเองนะคะ อันหมู่เฮากับให้ช่างมาเปลี่ยนนะคะ วันที่ 21 เดือนมีนา 2021 ปีที่แล้วนั่นเองนะคะ หลังจากที่ช่างมาเบิ่งแล้วนะคะ ช่างก็ พาแฟนไปหาซื้ออุปกรณ์นะคะ ตามห้างนะคะว่าอุปกรณ์ที่จะมาเฮ็ดเกี่ยวกับหน้าต่าง เฮาสนใจแบบใดแล้วแบบใดดีจั่งซี้นะคะ ช่างก็จะให้คำแนะนำนะคะ ในห้องนี้เป็นห้องที่เราใช้เวลามากที่สุดบ่ว่าจะเป็นนั่งที่ดูทีวี เพื่อนมากินอาหารอยู่บ้านเราก็เป็นห้องต้อนรับแขกของหมู่เรานะคะเราจะใช้ห้องนี้มากที่สุดนะคะ บางทีเปรี้ยวก็นอนอยู่หน้าเตาผิงเนี่ยค่ะ ในช่วงที่อากาศหนาวนะคะ นอนผิงไฟไปเลยค่ะ นั่นแหละค่ะพี่น้องคะในเมื่อเราใช้ห้องนี้มากนะคะ เป็นประจำนะคะ ถือว่าตลอดเวลาเลยก็ได้นะคะเราก็เลยตัดสินใจค่ะ ที่จะทำการเปลี่ยน เพดานฝ้านะคะ แล้วมาดูกันค่ะว่าช่างเขาจะเปลี่ยนแบบใดนะคะ ตอนเช้านะคะ แฟนกับช่างก็พากันไปหาอุปกรณ์นะคะ ไม้พวกนี้นะคะเราต้องไปเลือกเอง แล้วก็ไปดูราคาเอง แล้วก็ช่างก็จะแนะนำอันไหนดีบ่ดี แล้วก็บอกให้เราซื้อจั่งซี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ซื้อมานะคะ แล้วก็ ของต่างๆจั่งซี้เราก็เตรียมไว้ให้ช่างนะคะ แล้วก็โต๊ะหรือว่าอิหยังต่างๆเราก็ต้องมาเตรียมพื้นที่ให้เขานะคะ